ในที่สุดนะครับกลตก็อนุมัตินะครับ filing ของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกนะครับหรือว่า โอ อาร์ เตรียมพร้อมที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้น ไอ พี โอ ที่บรรดานักลงทุนเนี่ยคุณฟาง
ค่ะ
รอมานานเหมือนกัน เพราะว่าธุรกิจเองถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่นะครับ
อืม
Core Business ของตัว โอ อาร์ เนี่ยคือทั้งปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนของปตทนั่นเอง
อืม อืม ค่ะ แล้วก็หลายอย่างด้วยก็คือสถานีอ่ะหรือว่า พี ที ที Station เนี่ยคือของโออาร์หมด
ใช่ตัวปั๊มเขาเนี่ย ใช่เขาแยกธุรกิจออกมาแล้วก็ตั้งบริษัทประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ค่ะ Asset นี่เยอะพอสมควรนะเออ
เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าการขายหุ้น ไอ พี โอ นะครับของ โอ อาร์ เนี่ยรายละเอียดในเบื้องต้น
ค่ะ
อันนี้ผมไปดูใน filing นะครับ จะขายหุ้น ไอ พี โอ ทั้งหมดนะครับ สามพัน ล้านหุ้น ก็จะแบ่งเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะครับ คุณฟาง สองพันเจ็ดร้อย ล้านหุ้น มีหุ้นส่วนเกินหรือว่า greenshoe เนี่ยอีกประมาณ สามร้อยล้านหุ้นด้วยกัน
สามร้อย อืม
และหุ้น ไอ พี โอ ที่จะขายนะครับแบ่งเป็นขายกับผู้ถือหุ้นเดิมนะของปตทเนี่ยสามร้อยล้านหุ้น แล้วก็ประชาชนทั่วไปอีก สองพันสี่ร้อย ล้านหุ้นเนี่ย
อืม
เขามีการประเมินกันนะ คือตอนนี้ราคา ไอ พี โอ เนี่ยยังไม่ออก แต่มีการประเมินว่า Market Cap หรือว่ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของ โอ อาร์ ณ วันเข้าเทรดเนี่ยอาจจะแตะ สองแสน ล้านบาท
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะ
ใหญ่มาก
ไม่ธรรมดา
เป็นหนึ่งในสามหุ้น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดอะ
สำหรับในบ้านเราแต่ตั้งแต่มีการตั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาใช่ไหม
สำหรับในบ้านเรา ใช่ฮะเพราะปีที่แล้วถ้าจำกันได้คืออ้าวปีนี้เลยปีปีหกสามเนี่ย ซี อาร์ ซี
เซ็นทรัลรีเทล
เซ็นทรัลรีเทลตอนนั้นเนี่ย Market Cap เข้ามาประมาณสัก
อืม
สองแสนห้าหมื่น กว่าล้าน แต่ถ้า
ค่ะ
โอ อาร์ เนี่ย Market Cap ที่ สองแสน ล้านจริงเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์สอง
อ๋อ
ในแง่ของหุ้น ไอ พี โอ นะ ใหญ่ไม่ใหญ่คุณผู้ชมลองคิดดู ดังนั้นเลยมันรอติดตามกันน่ะอยากรู้ละราคา โอ อาร์ เนี่ยจะประมาณสักเท่าไหร่
เออ ก็เนี่ยถึงบอกคุณไอซ์จะบอกว่า สองแสนล้านถ้าหากเข้ามาช่วงนี้แล้วมันเป็นความคึกคักที่เกิดขึ้นในตลาดได้เนี่ยมันก็จะทำให้แบบโอ้โห
เออ
น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันอ่ะแล้วราคาล่ะคุณไอซ์
ใช่ครับ ราคาเนี่ยยังไม่ออกคุณฟางเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่ากลตเพิ่งอนุมัติ filing ขั้นตอนต่อจากนี้เขาก็ต้องไปเดินสายโรดโชว์ทำ
อืม
book build สำรวจความต้องการของนักลงทุนนะครับก่อนที่จะมีการเคาะราคา
ค่ะ
แต่เบื้องต้นที่เราได้ข่าวมาเนี่ยก็คือเดี๋ยวน่าจะเข้าเทรดได้ประมาณสักต้นปีหน้ามกราคมเนี่ยน่าจะเริ่มแล้ว
อืม
น่าจะเป็นอาจจะเป็นหุ้น ไอ พี โอ ตัวแรกของปีหน้า
ก็นับถอยหลังนี้ก็ประมาณสักสามเดือนครึ่งโดยประมาณสักสามเดือนครึ่งนะคะทีนี้หลายคนก็อาจจะมองนะคะว่าเอ๊ะตกลงโครงการของธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจะไปซื้อทีเนี่ยต้องดูเขาหน่อยว่าเขาทำอะไรเออมาดูกันนะคะ
ให้เวลาหน่อย ใช่ครับ ธุรกิจธุรกิจ มี มีสามธุรกิจหลักๆคุณฟาง
อ่ะมีธุรกิจอะไรบ้าง
ธุรกิจแรกเลยธุรกิจน้ำมันนะครับก็คือตัวปั๊มน้ำมันอย่างที่คุณฟางบอกปัจจุบันเองข้อมูลนะ filing นะสิ้นปีที่ผ่านมานะครับปตทเนี่ยมีปั๊มน้ำมันทั้งหมดในประเทศไทยแน่นอนอันดับหนึ่งอยู่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด สถานีบริการปั๊มน้ำมันทั่วประเทศไทย
อืมอืม ค่ะ
นะครับ Market Share ก็มากที่สุดในการจำหน่ายน้ำมันเบนซินดีเซลเนี่ย สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากตัวปั๊มแล้วก็มีจำหน่ายน้ำมันเครื่องบินนะครับ น้ำมันอากาศยาน น้ำมันเตาเรือขนส่ง ผลิตภัณฑ์หล่อลื่น แล้วก็ศูนย์บริการรถยนต์ ฟิตออโต้
ฟิตออโต้ ห้าสิบแห่ง
ห้าสิบแห่ง
ตอนนี้เนี่ยฟิตออโต้นี่ถือว่าก็ขยายเยอะพอสมควรนะคุณไอซ์ไปเนี่ยดิฉันเข้าไปในปั๊มเห็นเขาจัดกิจกรรมกันคึกคักค่อนข้างพอคึกคักพอสมควรแล้วก็คุณผู้ชมสังเกตว่าถ้าหากเราโครงโครงสร้างของธุรกิจเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนี้คุณไอซ์
ครับ ครับ ครับ
ในอนาคตจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งคำถามกันว่าเออธุรกิจน้ำมันมันอาจจะค่อยๆค่อยๆลดความสำคัญ
อ่า
นะในปตท.ในพี
ครับ
ที ที เนี่ยลงไปแต่ว่าตัวของ station เนี่ยมันก็ยังคงอยู่
ยังต้องมีอยู่เนาะ
ยังต้องมีอยู่แล้วคุณไอซ์ลองถามเลยเดี๋ยวนี้สัดส่วนคนที่เข้าน้ำมันเข้าปั๊มน้ำมันของปตท.เนี่ยแล้วไม่ได้ไปเติมน้ำมันเนี่ย
อืม ครับ
ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปกินข้าวไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าเข้าไปแวะจุดพักรถต่างๆดิฉันว่ามีเกินครึ่ง
มีเยอะมาก
มีเยอะมีเกินครึ่งแล้วในอนาคตจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่ได้ฟังท่านผู้บริหารของปตท.โดยเฉพาะคุณโด่งอรรถพลเนี่ย
ใช่ ครับ
พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เขาก็ลุกเรื่องของไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น
อี วี
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยสถานีบริการของปตท.แบบในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าผสมไปสัดส่วนกับน้ำมัน
น้ำมันใช่
ไปด้วย
ซึ่งทางปตท.ในฐานะที่เป็นบริษัทแม่เองก็วาดหวังอย่างที่คุณฟางบอกเลยนึกว่าเป็นผู้บริหารใน
อืม
ใน โอ อาร์ คือวิสัยทัศน์ของเขาคือตอนนี้อาจจะมีการขยายธุรกิจที่เป็น non-oil มากขึ้น เพราะว่า margin ค่อนข้างดี
ใช่ใช่
โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ ดังนั้นเลยธุรกิจ non-oil เนี่ยน่าติดตามนะครับ เป็นธุรกิจที่สองของ โอ อาร์ ก็มีทั้งร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับ ปัจจุบันเนี่ย สองพันเก้าร้อยสิบสอง ร้านทั่วประเทศไทย ร้านอื่นๆนะที่ปตท.ได้ลิขสิทธิ์มานะครับ
อืม
อย่างไก่ทอดเท็กซัส
วันนี้ดีอันนี้ดีดิฉันชอบมาก <laughs> เท็กซัสนี่ดีเออ
อ่าเท็กซัสใช่ไหม ฮัวเซ้งฮัวเซ้งฮงติ่มซำเพอร์รี่ที
ว่าเซ็งฮงติ่มซำ
อันนี้ชาไข่มุกนะครับ ปัจจุบันเนี่ย สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
แล้วมันก็มีหลายร้านเลยนะคุณไอซ์ที่เป็นการเช่าพื้นที่ในบรรทัดสุดท้ายเห็นไหม
อืม
ถัดมาคือจิฟฟี่แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบล้าน
นี่ ครับ
ส่วนพื้นที่เช่าในสถานีบริการน้ำมันเนี่ยเยอะมากจริงๆคือเข้าไปบางปั๊มถ้าหากคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะบางสถานีบริการเนี่ยจะเต็มไปด้วยร้านอาหารเนี่ยเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวโดยเฉพาะฝั่งตะวันฝั่งทิศใต้อะที่ดิฉันอยู่แถวกาญจนาภิเษกเนี่ย
เยอะมาก ใช่ ครับ อืม
เต็มเลย
แล้วเป็นปั๊มใหญ่ๆเนอะแล้วพื้นที่เช่าเยอะ
และปั๊มใหญ่ถูกต้องใช่ใช่
เขาบอกเป็นรายได้ประจำที่ปตท.เองพยายามที่จะมองว่ามันเป็นรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน
แต่สัดส่วนยังไงเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะเท่ากับการขายน้ำมันอยู่ดีแต่ว่าในอนาคตเนี่ยสัดส่วนมันคงจะต้องเปลี่ยนไป
น้ำมันใช่ครับ ครับ ส่วนธุรกิจที่สามคือการลงทุนในต่างประเทศนะครับ
นะคะ
มีปั๊มน้ำมันในฟิลิปปินส์ กัมพูชา สปป.ลาวเนี่ยประมาณ สามร้อย ปั๊ม ศูนย์บริการฟิตออโต้เนี่ย
อืม
สี่แห่งนะครับ ในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
คาเฟ่อเมซอนในอาเซียนเนี่ยตอนนี้ สองร้อยสิบหก ล้าน แล้วก็ร้านจิฟฟี่อีก เจ็ดสิบเก้า ร้าน
อืม
อันนี้ก็เป็น สาม ธุรกิจหลักๆของตัว โอ อาร์
ค่ะ
ดูรายได้ไหม ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง
ดูซะหน่อยนะ
นะ
ค่ะ
การเติบโตของเขานะครับ ปัจจุบันเนี่ยรายได้เองจะเห็นว่าเกือบเกือบหกแสนล้านแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยตัวสีฟ้าๆคุณผู้ชมฮะ รายได้ปีล่าสุดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ห้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
อืม
เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
โอ้แล้วกำไรนี่เพิ่มขึ้นจากปี หกหนึ่ง นะ
ครับ
หกหนึ่ง นี่กำไรอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย กว่าล้าน มาปี หกสอง ก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทสำหรับกำไรสุทธิ
กำไรเฉลี่ย สาม ปีเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน ถือว่าโอเคเลยนะแต่สัดส่วนปัจจุบันเองตัวน้ำมันแน่นอนยังเป็นธุรกิจหลักนะครับ
อืม
สัดส่วนเนี่ยประมาณมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน ธุรกิจต่างประเทศนะครับ สามหมื่นสามพัน กว่าล้าน ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวค้าปลีกเนี่ยสัดส่วนยังค่อนข้างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคิดในแง่ margin นะคุณฟาง
อืม ค่ะ
margin เนี่ยดีมาก เขาบอก
Margin ของ
ของตัวค้าปลีกตัวอย่างร้านคาเฟ่อเมซอนเนี่ย
<laughs> เอ
margin ดี
อ
แล้วก็ค่อนข้างมั่นคงถ้าไปเทียบกับน้ำมัน
เออ
ซึ่งปีที่ผ่านมามันผันผวนไง
ก็เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารของปตท.ถ้าหากเราดูกราฟนี้นะคุณไอซ์ เรารู้เลยว่าสัดส่วนของน้ำมันในอนาคตมันต้องลดลง
ลดลง
เพราะขณะเดียวกัน margin มันจะค่อยๆ ช่องแคบมันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โด่งของเราเนี่ยคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลเนี่ยไปพูดใน ดี ที ซี
อืม
Digital Transformation for ซี อี โอ มันพูดถึงอีก มีพี่โด่งได้พูดถึงอีกหนึ่งธุรกิจ
ครับ
ที่เราไม่ค่อยรู้นะคุณไอซ์ ไอ้ไอ้โดรนอะไอ้เครื่องโดรนที่แบบว่าไปโชว์ที่แบบว่าทำแบบเป็นรูปต่างๆในงานสำคัญสำคัญของบ้านเรา
อ่า ครับ อ๋อครับ
อันนั้นมาจากปตท.นะคะ
อ๋อที่ทำเป็นบนท้องฟ้าเหรอฮะ
ใช่ใช่เป็นธุรกิจของปตท.
เออน่าสนใจนะปตท.เองมีธุรกิจใหม่ๆเยอะ
<laughs> ก็จะไปไอทีแล้ว <laughs> ไปไอทีเหมือนกันได้เห็นไหม
<laughs> ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงธุรกิจที่เป็นเปิดโรงแรมด้วยในสถานีบริการน้ำมันตามหัวเมืองหลักๆเนี่ยเป็นอีกธุรกิจที่ปตท.เองก็สนใจ
อืม อืม
เป็นธุรกิจใหม่ๆในอนาคตแต่ถามว่าตัว
ค่ะ
โอ อาร์ เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนเดี๋ยววันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูคุณฟาง
ค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับภาพของหุ้น ไอ พี โอ ก่อนแล้วกันนะกับหุ้นไอ
อืม
พี โอ ด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยผมทำมาเป็นแชมป์หุ้น ไอ พี โอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอสถสภา
โอสถสภา
ปีหกหนึ่งนะ
ปีหกหนึ่ง นะครับ
อ่า
Market Cap นะณวันเข้าตลาดวันแรกเลย เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ ล้าน
ค่ะ
ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ส่วน Market Cap ล่าสุดเนี่ยแตะแสนล้านไปแล้ว หนึ่งแสน
โอ้ก็ขึ้นไปเยอะแล้วอ่ะใครถือใครถือมาสองปีนี่
ขึ้นไปเยอะ
<laughs> บอกว่าบอกอู้ฟู่อ่ะ
ราคาหุ้นขึ้นมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ
โอ
จากราคา
้
ไอ พี โอ
ค่ะ
ส่วน เอ ดับเบิลยู ซี นะอันนี้ในกลุ่มของสิริวัฒนภักดี
ค่ะ
นะครับเป็นแชมป์
Asset World Cup
อ่าใช่แชมป์ไอ
อืม
พี โอ ปี หกสอง นะ Market Cap นะวันเข้าเทรดเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้าน แต่ Market Cap ปัจจุบันเนี่ยลดลงไงตามราคาหุ้น
อืมตามราคาหุ้น
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดสิบ ล้านบาท
ก็ลดลงมาจะเกือบครึ่งเลยนะ
ใช่ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว
อืมหกบาทเหลือสามบาทเก้าสิบสี่
ท่องเที่ยวได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ
อื
ดังนั้นถ้ามาเปรียบเทียบกับตัว โอ อาร์ ที่จะเข้าเทรดถ้า Market Cap สองแสนล้านจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ถือว่ามากกว่าโอสถสภาแล้วก็ตัว Asset World นะ
ก็ภายใน สาม ปีตั้งแต่ปี หกสิบ เป็นต้นมา หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม
อืม
โอ อาร์ ก็จะแชมป์
เออแต่ที่จริงผมตกไปปีนี้ไง
สองแสนล้าน
ปีนี้ลืมไปตอนแรกทำข้อมูลลืม ซี อาร์ ซี ไป
ซี อาร์ ซี นี่ตกลงเมื่อกี้เมื่อสักครู่คุณไอซ์บอกเท่าไหร่ สองแสน
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นล้านอ่าก็ชนะไปนะคะ
ใช่ครับ อืมอันนี้ก็ไปเปรียบเทียบกับหุ้นใหญ่ๆด้วยกันนะ ถ้า โอ อาร์ Market Cap สองแสนล้านเนี่ย เทียบกับตัวปตทตัวแม่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านนะ
อืม
Advance นะครับ เอ ไอ เอส เนี่ยประมาณ ห้าแสนกว่าล้าน เอส
ค่ะ
ซี บี กับ K-Bank เนี่ย Market Cap ใกล้ๆเคียงกันกับตัว
ค่ะ
โอ อาร์
ค่ะ
ประมาณ สองแสนล้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ ซี ปัจจุบันเนี่ย Market Cap ลดลงจาก สองแสนห้าหมื่น ล้านนะ ไอ พี โอแต่ปัจจุบันเนี่ยเออ
เหลือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้าน แล้วก็ บี ที เอส นี่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน
ก็จะเข้าไปถ้าหากเปรียบเทียบแล้วก็จะไปอยู่ตรงช่วงกลางๆนะคุณไนท์นะ
มีการประเมินว่าจะได้ Fast Track แล้วก็เข้าเซ็ตห้าสิบทันทีคุณฟาง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ด้วยขนาด ไอ พี โอ ใหญ่ขนาดนี้
มันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าคำถามหลายคนบอกว่า สองแสนล้านเนี่ย โอ้โห มากมายขนาดนี้ จะเอาเงินไปทำอะไรคะ
เขาบอกขยายธุรกิจ ตอนนี้ขยายธุรกิจเยอะนะ
อ่า
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ถ้าดูแผนขยายธุรกิจของ
ค่ะ
โอ อาร์ แผนการใช้เงินนะครับ ในการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ขยายเครือข่ายนะครับ สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สร้างคลังเก็บผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ศูนย์กระจายสินค้าธุรกิจน้ำมัน ขยายตัวเครือข่ายร้านค้าปลีกนะครับ ลงทุนด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อีคอมเมิร์ซ แล้วก็ใช้เป็นกระแสเงินทุนหมุนเวียนในกิจการของบริษัท
อืม หมุนเวียน อ
เนี่ยเขาบอกเป็นืแผน
ม
สี่ ปีนะ หกสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ อ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเรามองละว่าเห็นทิศทางของอนาคตว่าสัดส่วนในการทำธุรกิจของปตท
ครับ
โอ อาร์ ค้าปลีกเนี่ยนะคะ จะต้องเปลี่ยนไปด้วยที่